มาเบิ่งหิมะกันจ้ามื้อนี้ มาเบิ่งหิมะนำกันจ้ะพี่น้อง นี่มาย่างชมวิวสวยๆนำกันจ้ะมา สวยจ้ะ ไปเดินลูกเดิน สวยเนาะ สวยไหมคะ
สวย
อือฮึ มาย่างเล่นนำกันจ้ะพี่น้อง ออกกำลังกาย เบิ่งหิมะงามๆจ้า โอ้ยสวยงามค่ะ เดินระวังนะคะ ย่างขึ้นเขาจ้ะพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ก็สิหมอกแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แนมบ่ค่อยเห็นวิวปานใดจ้ะ หิมะตกค่ะในรอบปีของอังกฤษเด้อจ้า พูดข้างเทิงจ้ะนุ่น มาย่างเล่นนำลูกสาวหล่าจ้ะ ตรงนั้นก็จะเป็นวิวด้วยจ้ะพูนข้างล่าง นี่จ้า หิมะสวยงาม นี่จ้ะพี่น้อง <laughs>
That was the only way I could get down. And I was running down and I couldn't stop, so.
เหรอคะ ย่างย่างย่างจ้ะพี่น้อง ไปแล้วลูกสาว <laughs> ชมวิวไปนำกันจ้า ไปแล้วลูกสาว <coughs> ลูกสาวน้อยไปอาดลาดแล้ว ทั้งพุ้นแดดออกจ้ะพี่น้องพุ้น ซาน้อยเดินไปเลยลูก นั่นแหละ good girl หนาวไหมคะ หนาว <laughs> เท้าหนาวเลยลูก
ใช่
อดทนนะคะ อือฮึ สวยงามจ้ะพี่น้อง ซ่า <laughs>